คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ฮัลโหล test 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 สวัสดีครับผมอยู่กับต่อยนะ ต่อยหมดตูดวันนี้มาเล่นบาคาร่าสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมจากค่าย Evolution Gaming นะ อ่ะ มาสวยๆ โอ้โห ยาวจัดจัด ตกไป player ยาวจัดจัดดูดิ player แม่งยาวจัดจัด ตกไป ตกไป ตกไปอีก500บาท มันไหลเลยยาวแล้วนะ โอ้โหฟ้าผ่ามา เรียบร้อย เชคนนี้ผมจำได้ไอ้เหี้ยตัว โหตัวซวยเนี่ย ตัวซวยเนี่ย โอ้โหพูดไม่ทันอะไร พูดไม่ทันขาดคำโอ้โห5แต้มว่ะอย่านะ อย่านะ โอ้โหเรียบร้อย ขอโทษเจ๊ ขอโทษที ขอโทษที่ด่ามึง สวยงาม ในฝั่งของ banker ไปละกัน ไม่ทำให้ผิดหวังนะ มีคนสวน มีคนสวน เอ๊ะมีคนสวนอยู่ ก็มีคนสวนอยู่นะ ใครมันจะลง เสมอเยอะขนาดนั้นถึง81คนนะ 81คนเลยนะ 9,500 บาท ในทางของฝั่งเสมอ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห2แต้มว่ะ เฮ้ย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 1แต้ม โอ้โห เรียบร้อยผม สวยงามอยู่ดีครับผม 1,000 บาทนะ เอ้ย เอาวะ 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 player มารัวๆว่ะ เพื่อนเอ้ย เงินไหลนะ ตรงนี้เงินไหลนะ เออ เงินไหลเข้ามาอย่างกับสายน้ำเธอเคยลืมหรือเปล่าเอ้ย เธอลืมไปหรือเปล่าว่าเขา เคยหักอกฉันเอาไว้จุจุจุ เพลงใหม่นะกำลังมา โอ้โหของพี่เซนหยาบ โอ้โหเรียบร้อยผม จบเลยนะ เรียบร้อยเจ้ามือชนะนะครับผม คูณ3ไปให้รางวัล คูณ3ให้รางวัลวะ ไป ในทางของฝั่ง banker นะ banker หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อุ้ย banker ว่ะเพื่อน P นะมีคนบอก P player นะ P มีคนบอก player อยู่ ให้ banker มันออกบ้าง มึงจะ player บางอย่างเดียวก็ไม่ได้ เออ เพราะตอนนี้กูลงฝั่ง banker ไง <laughs> ก็ต้อง banker สิวะ เฮ้ย สวย 3แต้ม 3แต้ม ว่าไง 3แต้ม ปะทะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม จะไปเหลือขี้อะไรเออ จะไปเหลือขี้อะไร สวยงาม นะครับ 250ไปก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ก็เนี่ยขำๆไป500เฮ้ยเสมอ250นะ300ทั้งหมด300ชิวๆไปดิ เนี่ยขอฝากต่อยไม่ได้ดวงใจด้วยนะขอฝากต่อยไม่ได้ดวงใจด้วยนะมันก็เล่นบาคาร่าสายฟ้าโอ้โหเรียบร้อยผม เชี่ย ดีกูไม่ลงไม่งั้นกูได้ ดีกูไม่ลงไม่งั้นกูได้ไอ้เหี้ย ข่วยเอ้ย มาดิ มันจะพีหรือจะพีป่ะพีป่ะ player ดิครับ รออะไรอะ player ดิครับ B B B เหี้ย banker ควยไกลสัตว์ กูเนี่ย player ตั้งแต่เกิดน้ำเงินไหลเชี่ยวมึงรู้จักเปล่า แต่กูก็ลง banker ไปหลายตาเหมือนกันกูไม่ได้ มานะครับตั้งใจเล่นตั้งใจโอ้โห6แต้มว่ะเพื่อนโอ้โหบอดไปเพื่อนเอ้ย โอ้โหเรียบร้อย2แต้มไม่เหลือ เรียบร้อย เหมือนกับมาจากอนาคตนะเดาทางถูกได้ไงไม่รู้ เอาของทางของฝั่งของ banker แล้วกันนะ เดาทางฝั่งเฮ้ย player แต่เกิดดิวะ player ตั้งแต่เกิดดิวะ มันจะไปคิดมากไปคิดมาก player แต่เกิดอยู่แล้วนะ ยังไงวันนี้ไหลโชว์แล้วไหลโชว์ไป โอ้โหแม่งหายากเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ไหลยาวๆเนี่ย <laughs> หาไม่ยาก แต่ถ้าหาได้ก็จะหาโอ้โหคูณ3 2อุ้ยอุ้ย9เรียบร้อยผม 2,000 บาท โอ้โห เดือดเดือดว่ะ เดือดเดือดว่ะ เรียบร้อย 2,000 บาท เดินทางกับฟัน player อยู่แล้วนะ player อีกแล้วนะ ไปแน่นะ ไปรัวๆ 1-0 โอ้โหใครๆอยากเล่นนะครับผม Evolution Gaming นะครับผมบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะสวยงาม7แล้ว7แล้วใจเย็นโอ้โห7แล้วนะ เฮ้ยอะไรวะ มึงคุยเนี่ยไอ้เหี้ยจั่ว4มาทำไม โหมีคนด่ามึงเต็มเลยน่ะเห็นไหมทำหน้าหงอยเลยสัตว์ ทำหน้าหงอยไป banker อย่างเงี้ยก็ banker ว่ะเพื่อนเอ้ย อย่าอย่าอย่า อย่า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  banker ดิเอ้ย player ดิ จะ banker ได้ไง เราต้องเชียร์ฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ตกไปฝั่งตรงข้ามแล้วเราก็ลงฝั่งตรงข้ามเอ้ย แล้วเราก็ชนะเป็นไง เป็นไงแผนสูงไหมแผนสูงไหม4แต้มว่าไงวะเรียบร้อยผม เราต้องเชียร์ฝั่งตรงข้ามเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามมันชนะเรียบร้อย แล้วเราก็ลงอีกฝั่งตรงข้าม เป็นไงสลับขาหลอกสลับขาหลอก เรียบร้อย banker ไปดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย banker ดี banker ดีเออมันสลับแล้วนะ200,000กว่าคนลง banker 200,000กว่านะ เฮ้ยเฮ้ยเราเป็นผู้ตามที่ดีเหรอ เราเป็นผู้ตามที่ดี2 2 2 4โอ้โหเรียบร้อยผมแจ็คแล้วไงต่อ อุ้ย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 บอดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหเรียบร้อยผมไม่เหลือขี้เลยนะ ไม่เหลือให้กูขี้เลยนะ หมดไส้หมดพุงไม่เหลือให้กูขี้เลย ไป500 500ในทางของฝั่ง player นะ เดือดเดือด เดือดไหม1-0อ่ะ มาอีก เอ้ยเร็วๆดิเชี่ยมึงดีเลยเหี้ยเนี่ยเออฟ้าผ่ามา โอ้โหตั้งใจหน่อยตั้งใจทำงานหน่อยไอ้เหี้ย เว้ยคนจะแทง แล้วเนี่ยโอ้โห10แต้มว่ะ โอ้โหจั่วก้ามาทำไม โอ้กูไม่เข้าใจมึงจริง โอ้โห มาก็มา banker ว่ะอย่างเงี้ย banker ว่ะ player ไม่น่า เออ banker ว่ะ เชียร์ฝั่งตรงข้ามไปฝั่งตัวเองชนะนี่ไง สูตรนี้ banker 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 แต่ผมแทง player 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 ไป2 5 60 เฮ้เยียบอยมา ติดไหมโอ้โหปอเก้าเรียบร้อยผม นี่ไงเชียร์ฝั่งตรงข้ามเพื่อให้ฝั่งตัวเองชนะ บ้าไปแล้ว งงอะดิงงอะดิสูตรอะไรของมึงเนี่ยต่อยเออสูตรอะไรของมึงเนี่ยเดือดจัด พันพัน น้ำเงินว่ะ น้ำเงินว่ะดูทรงกราฟ น้ำเงินว่ะกราฟแท่งกราฟอะไรก็มา 4/2 นะ 24/7 หรือเปล่า all day all night เลยไป โอ้ว้าวอู้ว้าว โอ้โห ให้อีโวแจกกูหน่อยเรียบร้อย ร้อยเรียบร้อย7 7 7เรียบร้อยผมไม่เหลือขี้เลยนะ สวยงาม เรียบร้อยเข้าไป <laughs> เรียบร้อยนะจะไหลหรือเปล่าจะไหลหรือเปล่า เฮ้ยผมว่า player ไหลเหรอไม่น่า banker หรือว่าจะอย่างนี้ปึ๊บ2 1 2 1 2แล้วก็1เหรอ เอ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงเพื่อนเอ้ย มันจะเป๊ะเกินไปแล้วเออแค่นี้มันจะเป๊ะเกินไปแล้ว เราต้องฉีกกฎทุกแห่งทางธรรมชาตินะ ฉีกกฎทุกอย่าง109ว่าไง โอ้ยเรียบร้อยปากกาผม เรียบร้อยเสียไปดิไอ้คนที่ลง200,000กว่าพวกนั้นอ่ะ เออสวนกูสวน ร้อยกูรู้ทางไอ้เหี้ย กูเดาทางออก เอานะเพื่อนนั่น แย่นี่วันนี้ขอนี่ไม้สุดท้ายแล้วกัน ไม้1,000ไม้สุดท้ายแล้วกันวันนี้ขอฝากไว้อ้อมอกอ้อมดวงใจของพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผม เด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดี <laughs> ต่อยบาคาร่าเอ้ยต่อย หมดตูด หมดต่อยหมดตูดเนี่ย ไม่หมดนะยังไม่หมดนะไอ้ต่อยมันยังไม่หมดตูดนะ โอ้ยเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยต่อฝาโลงกูไอ้สัตว์ขออีกไม้หนึ่ง แล้วเดี๋ยวลากัน มาขออีกไม้หนึ่งแล้วเดี๋ยวลากัน500ไป ขออีกไม้หนึ่งแล้วเดี๋ยวลากันเลยนะเพื่อน วันนี้เข้าเนี่ยแหละมาต่อ EP หน้าแล้วกัน มา11มันหยดย้อยมันหยดย้อยนะ โอ้โห มา สวยสวยไหมสวยพี่สวยคุณตามโอ้โห เก้าหัวใจเก้าหัวใจอุ้ยอย่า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 โอ้โหเรียบร้อยผม เรียบร้อยผม เก้าผมเรียบร้อยสาใจสัตว์เรียบร้อยผมสวยงาม สวยงามอยู่นะได้กลับคืนมานะ เพื่อน975 บาท ยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับว่าเพื่อนๆไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อด้วยนะอยากเล่นเกมบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะ ขออีกไหม ยังคุยให้จบยังไงขอฝาก ค่าย Evolution Gaming นะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อน ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะที่ผมปักหมุดไว้ให้นะปักหมุดไว้ให้เสมอ เลยล่ะ เรียบร้อยผมเรียบร้อยผม แตกนะ <laughs> Player นะ ไงวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับขอบคุณครับ